โค้งโค้งอ่ะ
เหมือนคล้ายๆจอบอ่ะ
แต่โค้งโค้งใช่ไหม
โค้งก็ได้ไม่โค้ง
โค้งโค้งก็มี
นะเออ แล้วแบบยังไม่โค้งมีไหม
ไม่โค้งจะไม่มี
ไม่
มีก็เป็นจะเป็นจอบ จอบอ๋อ เดี๋ยว แผ่นเล็กๆแผ่นเล็กๆไง
เออใช่ใช่แบบเหมือนว่าแบบต้นอย่างงี้ใช่ไหม ฟันโคนต้น
ร้านนี้ก็มีขายอุปกรณ์ก่อสร้างอะ
แต่ใช้ ไอ้มีดที่มึงส่งไปให้เออดีกูกูชอบกูใช้อยู่เวลาเวลากูไปไหนกูก็จะพกหนึ่งหนึ่งไปฟันต้นต้นไม้
อืม
ใช้ได้
อืมก็ย้ายกล้วยมีกล้วย
อ๋อดีลูกเออโตเลยนี่หว่า
กล้วยอินโดอินโด
อะไรกล้วย กล้วยด่างมึงอะระวังหาย มีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอ
ทางน่ะมันจะเป็นลาย
เหรอเออ
เป็นลายลายคล้ายๆกางเกงกางเกงทหารเรือ
อ๋อ
ลายมันก็คล้ายกับกางเกงทหาร
เออ
เรือพระทหารพรานเรานี่แหละ อ้าวอ้าวเฮ้ยมึงอะไรเนี่ยเฮ้ย หมดกัดปากแน่
หมดกัดหมดกัด หมดกัด
ถ่ายก็ถ่ายตัวเองด้วยดิ มารวมกันเลยเนี่ย
เออมันรวมเนี่ยแหละนะเซล